โบขออนุญาตเรียนเชิญ คุณธวัชชัย พิทยโสภณ รองเลขาธิการรักษาการแทนเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ขึ้นบนเวที เพื่อกล่าวเปิดงานขอเสียงปรบมือค่ะ
ครับ เรียนท่านผู้บริหารหน่วยงานพันธมิตรทั้ง 9 หน่วยงาน วิทยากร และผู้เข้าร่วมงานที่ให้ความสนใจในโครงการ CapitalMarketDatathon ทั้งในสถานที่จัดงานนี้และทางออนไลน์ทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Mission Announcement Day เพื่อเปิดตัวโครงการ CapitalMarketDatathon อย่างเป็นทางการ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับ ว่าข้อมูลถือเป็นปัจจัยหลักในการตัดสินใจ ทั้งในชีวิตประจำวัน การดำเนินนโยบายธุรกิจ การลงทุน และการสร้างนวัตกรรม โดยในส่วนของภาครัฐ เราได้ให้ความสำคัญในการเปิดเผยข้อมูลเปิดภาครัฐ หรือที่เรียกว่า Open Government Data เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูล ที่เป็นประโยชน์ได้อย่างสะดวก สามารถนำไปต่อยอด เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรม และธุรกิจใหม่ๆ ที่ช่วยผลักดันให้ประเทศเติบโตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน สำนักงานก.ล.ต.ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ ของการใช้ประโยชน์จากข้อมูลเช่นกัน โดยสำนักงานก.ล.ต.ได้กำหนดยุทธศาสตร์ด้านข้อมูลที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ด้านรัฐบาลดิจิทัลใน 2 มิติ คือ 1. การปรับเปลี่ยนองค์กรสู่การเป็น Data Driven Organization ซึ่งได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ควบคู่กับการทำ Data Transformation และ 2. การเปิดเผยและเชื่อมโยงข้อมูล Open and Connected เพื่อให้ผู้เกี่ยวข้องสามารถนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ต่อยอดได้ ซึ่งแน่นอนว่าข้อมูลที่สำนักงานก.ล.ต.ได้นำให้ไปใช้ประโยชน์นั้น ต้องอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายและการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ในช่วงเดือนมิถุนาปี 2565 ที่ผ่านมา สำนักงานก.ล.ต.ได้เปิดตัวบริการ SEC Open Data Services เพื่อให้บริการ Open Data ภาคตลาดทุนที่ครบถ้วน ทั้งข้อมูลที่สำนักงานก.ล.ต.ถือครอง ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลตราสารทุน ตราสารหนี้ กองทุน สินทรัพย์ดิจิทัล ข้อมูลผู้ประกอบธุรกิจและบุคลากรในตลาดทุน และข้อมูลผู้ลงทุน พร้อมทั้งจุดเชื่อมโยงไปยังแหล่ง Open Data อื่นที่เกี่ยวข้อง ให้ผู้ที่สนใจทั้งผู้ประกอบธุรกิจ ผู้ลงทุน สถาบันการศึกษา นักพัฒนาระบบ และประชาชนทั่วไป สามารถนำ Open Data ไปใช้ประโยชน์ต่อยอด เพิ่มความสามารถในการแข่งขัน ลดต้นทุนที่ไม่จำเป็น และพัฒนาบริการใหม่ๆ เพื่อเป็นการส่งเสริม ช่วยสร้างการรับรู้และขยายผล ให้เกิด use case การใช้ประโยชน์จาก Open Data อย่างเป็นรูปธรรม สำนักงานก.ล.ต.จึงได้จัดทำโครงการ CapitalMarketDatathon ขึ้น ซึ่งเป็น Initiative สำคัญ ภายใต้แผนยุทธศาสตร์สำนักงานก.ล.ต.ประจำปี 2566 เพื่อแข่งขันออกแบบไอเดียนวัตกรรมและ prototype ในการประยุกต์ใช้ Open Data ของสำนักงานก.ล.ต.ชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า 390,000 บาท ภายใต้ Problem Statement เราจะช่วยกันสร้างสรรค์นวัตกรรมที่ส่งมอบคุณค่าให้กับทุกภาคส่วน ในการใช้ประโยชน์จากตลาดทุนที่มีประสิทธิภาพ โปร่งใส และเป็นธรรม ด้วยพลังของข้อมูลเปิด เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้เติบโตอย่างยั่งยืนได้อย่างไร นอกจากประโยชน์ในการขยายผลการใช้ Open Data ตามที่ได้กล่าวมาแล้ว สำนักงานก.ล.ต.ยังมีความประสงค์ที่จะให้ผู้เข้าร่วมโครงการ ได้รับความรู้และประสบการณ์จริง ทั้งในด้านตลาดทุนและด้านนวัตกรรม ดังนั้นรูปแบบกิจการต่างๆ ภายใต้โครงการนี้จึงถูกออกแบบเป็นพิเศษ และจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ตลอดช่วงเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายน 2566 ประกอบด้วย การบรรยายให้ความรู้จากผู้ที่อยู่ในธุรกิจตลาดทุนโดยตรง เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับทิศทางตลาดทุน และ Ecosystem ที่เกี่ยวข้อง กระตุ้นให้เกิดไอเดียนวัตกรรม การบรรยายและฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการในด้านนวัตกรรม เพื่อเสริมเทคนิคให้ผู้เข้าแข่งขัน สามารถทำความเข้าใจความต้องการของผู้ใช้งานที่เป็นกลุ่มเป้าหมายอย่างแท้จริง และเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ทีมที่ผ่านเข้ารอบ ได้รับประสบการณ์ตรงจากผู้ที่อยู่หน้างานจริง จึงมีการออกแบบกิจกรรมที่เน้น Mentoring Session เป็นพิเศษ เพื่อให้ผู้เข้าแข่งขันได้ขอคำแนะนำจาก mentor ใน 2 ด้านคือ mentor ด้านตลาดทุนที่มีความรู้จริง เป็นผู้ปฏิบัติจริงใน area ที่ตรงกับ Proposal ของทีมที่แข่งขัน และ mentor ด้านนวัตกรรมที่มีความเชี่ยวชาญพิเศษ และมีชื่อเสียงในวงการ ทั้งในเชิงธุรกิจ และการให้ข้อมูลที่จะช่วยให้คำแนะนำตั้งประเด็นข้อสังเกต เพื่อให้ไอเดียที่นำเสนอมีความสร้างสรรค์ สามารถตอบความต้องการได้จริง รวมทั้งยังมีsession อื่น ๆ ที่ช่วยเตรียมพร้อมผู้เข้าแข่งขันสำหรับการสร้าง prototype ของชิ้นงาน และการนำเสนอต่อคณะกรรมการตัดสิน นอกจากนี้สำนักงานก.ล.ต.ยังได้มองถึงไอเดียนวัตกรรมจากการแข่งขันที่จะได้รับการต่อยอดไป ให้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้จริง ดังนั้นลำพังสำนักงานก.ล.ต.แต่เพียงหน่วยงานเดียว คงไม่สามารถจัดทำโครงการ CapitalMarketDatathon ให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่กล่าวมาได้ โดยสำนักงานก.ล.ต.ได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือจากหน่วยงานพันธมิตร 9 หน่วยงาน ประกอบด้วยหน่วยงานที่ดูแลด้านนโยบาย ภาพใหญ่ของประเทศ ด้านข้อมูลและนวัตกรรม หน่วยงานส่งเสริมด้านนวัตกรรม ด้านเทคโนโลยี และด้านข้อมูล หน่วยงานส่งเสริมขีดความสามารถด้านดิจิทัล และหน่วยงานที่เป็นเจ้าของ use case จริง ในด้านตลาดทุน มาร่วมสนับสนุนโครงการ CapitalMarketDatathon อันประกอบด้วย สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน สถาบันข้อมูลขนาดใหญ่ องค์การมหาชน ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ สภาธุรกิจตลาดทุนไทย สภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งประเทศไทย สมาคมการค้าผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลไทย และสมาคมปัญญาประดิษฐ์แห่งประเทศไทย สำหรับการจัดงาน Mission Announcement Day ครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการเปิดตัวโครงการ CapitalMarketDatathon อย่างเป็นทางการแล้ว ยังมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ข้อมูลในภาพรวม ทั้งในด้านทิศทางตลาดทุน ด้านการพัฒนานวัตกรรม และการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีตลาดทุน รวมทั้งกรณีศึกษาจากการใช้ประโยชน์ Open Data เพื่อกระตุ้นให้ผู้ที่สนใจเกิดไอเดีย นวัตกรรม และสมัครเข้าร่วมโครงการ โดยในวันนี้สำนักงานก.ล.ต.ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูง จากคุณไพบูลย์ นลินทรางกูร กรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทย และประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้จำกัด มาเป็นวิทยากรปาฐกถาพิเศษ ในหัวข้อ Driving Economic Prosperity Through Capital Market Advancement เพื่อบรรยายถึงการพัฒนาด้านนวัตกรรม และการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี จะทำให้ภูมิทัศน์ของตลาดทุนเปลี่ยนแปลง และเติบโตขึ้นในอนาคตอย่างไร รวมทั้งได้รับเกียรติอย่างสูงจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานพันธมิตร ที่มาร่วมเสวนาในภาคบ่าย เกี่ยวกับกรณีศึกษาการใช้ประโยชน์จาก Open Data และวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากภาคธุรกิจ ที่มาบรรยายพิเศษเกี่ยวกับการ transform ตลาดทุนด้วยนวัตกรรม สุดท้ายนี้ในนามของสำนักงานก.ล.ต.ผมขอขอบคุณผู้บริหารของหน่วยงานพันธมิตรทั้ง 9 หน่วยงาน ที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้เป็นอย่างสูงนะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการ CapitalMarketDatathon อย่างเป็นทางการ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ตลอดระยะเวลา 3 เดือนจากนี้ไป จะสำเร็จลุล่วง บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการในทุกประการ ด้วยความร่วมมืออันดียิ่งของพันธมิตร และผู้มีส่วนร่วมทุกฝ่าย ผมขอยืนยันว่าสำนักงานก.ล.ต.ด้วยความร่วมมือจากหน่วยงานพันธมิตร และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย จะพัฒนาและยกระดับบริการ Open Data อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดการนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง อย่างเป็นรูปธรรม ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณธวัชชัยมากๆนะคะ ขอเรียนเชิญคุณธวัชชัยอยู่กับเราบนเวทีก่อนนะคะ ถ่ายรูปร่วมกันนะคะลำดับต่อไปโบขออนุญาตเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะคะ ขึ้นถ่ายรูปบนเวทีกับคุณธวัชชัยนะคะ ท่านแรกค่ะ คุณไพบูลย์นรินทรางกูรค่ะ กรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทย และประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้จำกัดค่ะ ท่านที่สองค่ะ ดร.มณฑาชยากรวิกรม ผู้อำนวยการสถาบันนวัตกรรมและธรรมาภิบาลข้อมูล สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชนค่ะ ท่านต่อไปนะคะ คุณสุธีอุไรวิชัยกุล รองผู้อำนวยการกลุ่มงานวิเคราะห์และบูรณาการข้อมูลขนาดใหญ่ สถาบันข้อมูลขนาดใหญ่องค์การมหาชนค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณณัฐวุฒิอมรวิวัฒน์ค่ะ รองประธานสภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งประเทศไทยค่ะ ท่านถัดไปนะคะ คุณปรีชาภัยภัทรกุลค่ะ กรรมการสมาคมการค้าผู้ประกอบการธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลไทยค่ะ ท่านต่อไปค่ะ ดรเทพชัยทรัพย์นิธิค่ะ รักษาการนายกสมาคมปัญญาประดิษฐ์แห่งประเทศไทยค่ะ ลำดับถัดไปนะคะโบขออนุญาตเรียนเชิญคุณวณิสราสุขวัฒน์ค่ะ ผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการค่ะ ท่านถัดไปค่ะ คุณจินลาณสุวรรณค่ะ ผู้แทนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติค่ะ และท่านสุดท้ายของเรานะคะโบขออนุญาตเรียนเชิญ ดรณัฐพงษ์แสนเลิศสินชัยค่ะ ผู้แทนจากศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติค่ะ